ดีดีตัดไปที่หน้า
โอ๊ยน่ารู้สึกกว่านี้
เอาตามองเขาอย่างเดียวมองเขาอย่างเดียวเออนั่นแหละมองเขาอย่างเดียว และ ขา
เออ
ตอนนี้ก็แต่งหน้าทำผมเสร็จแล้ว แล้วก็กำลังจะแต่งตัวค่ะ แล้วเดี๋ยวก็เราจะไปถ่ายซีนแรกกันก็คือเป็น story ก่อน เป็นฉากเปิดตัวอะไรอย่างนี้
spoil ชื่อเพลงได้ไหม
อาจจะยังนะ กำลังถ่ายแบบอยู่แล้วต้องเสียงกระซิบ <laughs> ไม่ได้ถ่ายคลิป ตื่นเต้นมากๆแบบพี่เขา professional แล้ว แต่ว่าเรายังเป็นแบบน้องใหม่อยู่
สวัสดีครับ ผมกัน PROXIE นะครับ วันนี้ก็เป็นพระเอก MV ให้น้องโฟกัสนะครับ ผมชื่อเพลงว่าอาจจะยังนะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นเพลงที่น่ารักมาก ๆ เลยครับ ตอนนี้ท่อนฮุกมันวนเวียนในหัวของผมแล้วนะครับ เรียกได้ว่า MV ต้องออกมาน่ารักแน่นอนนะครับ ตอนนี้กำลังจะไปทบทวนท่าเต้นนะครับ เพราะว่าอาจจะยังครับ ตามชื่อเพลงกันตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อยเข้าเนื้อเท่าไหร่อาจจะต้องเต้นสัก2-3รอบให้จำได้ก่อนครับ ก็ฝากเพลงน้องโฟกัสด้วยนะครับ อาจจะยังนะครับผม
สวัสดีค่ะครูโฟกัสจาก Dreamcatcher Studio นะคะการได้มีโอกาสทำ choreograph เพลงอาจจะยังนะของน้องโฟกัสเพลงนี้ด้วยค่ะ เพลงนี้น่ารักมากแล้วก็เหมาะกับโฟกัสมากๆเลยค่ะ ตอนซ้อมคือน้องแบบตั้งใจมาก เราซ้อมกันใช้เวลาแบบไม่นานเลย แรงบันดาลใจในการคิดท่าก็คือด้วยตัวเพลงนะคะความน่ารักแล้วก็ด้วยความแบบยังเป็นวัยใสของน้องก็อยากให้มันออกมาแบบดูน่ารักสดใสขี้เล่นตาม character น้องค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามเพลงอาจจะยังนะของน้องโฟกัสด้วยนะคะ น้องตั้งใจทำเพลงนี้มากๆ ตั้งใจซ้อมตั้งใจร้องตั้งใจเต้น ฝากทุกคนเต้นเพลงนี้กันเยอะๆด้วยนะคะ
โฟกัส โฟกัสเอง โฟกัส
แล้วก็ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงซีนของพวกเราแล้วครับ ก็คือเราจะเป็นแก๊งเพื่อนนะครับที่มาร้านอาหารก็จะมีโอ๊ตอามี่แล้วก็ชิโนะนะครับจะเป็นแบบร้านอาหารหรูนิดนึงแบบเป็นสายปาร์ตี้อะไรเงี้ยก็รอดูนะครับว่าพวกเราจะเล่นออกมาในแบบสไตล์ไหนก็รอดูกันเยอะๆนะครับ
เออดีดีตัดไปที่หน้า
โอ๊ยน่ารู้สึกกว่านี้
อ่ะ เอาตามองเขาอย่างเดียวมองเขาอย่างเดียวเออนั่นแหละมองเขาอย่างเดียว และ คัด
สวัสดีค่ะ พี่จ๋าอมรสุดา กาญจนพีนะคะจ๋าก็เป็นคนเขียนทำนองเพลงอาจจะยังนะ แรงบันดาลใจก็ได้มาจากการที่พี่ได้คุยกับน้องโฟกัสนะคะ แล้วก็เห็นบุคลิกของน้องที่เขาร่าเริงสดใส แล้วก็เป็นเด็กน้อยที่พร้อมจะออกไปเผชิญโลกกว้างแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีอยู่นิดนึงคือความเด็กของเขาอะนะคะ เราก็เลยจับจุดนี้มาเป็นทำนองเพลงที่ออกร่าเริงสดใส อยากมีความรักแล้วนะ แต่ว่าเอาไว้ก่อนไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ พวกเราสนุกกันขนาดนี้อย่าลืมไปติดตามนะคะ เรื่องราวใน MV สนุกๆนะคะ ไปฟังเพลงเพราะๆแล้วก็ช่วยกันเชียร์เพลงนี้กดไลค์กดแชร์อาจจะยังนะ
ไม่ควรได้ไม่ควรได้
แล้วต่อไปทำอะไร
ผมได้ยินแค่คำว่าเค้กครับตอนนี้
ว้ายเปื้อนแน่เลย
ไม่รู้เพื่อนใครนะครับต้องรอดูครับ
ไม่ต้องถามว่าใครจะปาใครหรือเปล่า
แล้วคือผมต้องอย่างเงี้ย อาจจะยังนะครับ
คอมเมดี้เลยล่ะ
ก็คือมันเป็นซีนที่แบบเรากินเค้กกันแล้วก็จู่ๆแบบเค้กลอยมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วก็แบบในร้านก็แบบโกลาหลวุ่นวายอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบวิ่งวิ่งแล้วก็มีแอบล้มนิดหน่อยก็เลยมีแบบฮีโร่มาช่วยเรารับเราอะไรอย่างงี้แบบว่าขอเป็นนางเอกวันหนึ่ง และนี่ก็คือบรรยากาศ behind the scene ของเพลงอาจจะยังนะนะคะ อย่าลืมไปฟังเพลงอาจจะยังนะของโฟกัสด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับ vlog วันนี้ก็จบลงเท่านี้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ